สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธแบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้อากาศร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ อากาศร้อนแบบนี้นะครับน้องๆนะครับหยุดอยู่บ้านนะครับหรือออกไปเที่ยวที่ไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมดื่มน้ำบ่อยๆด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็อยู่กันในช่วงของการรีวิวตัวละครนะฮะในเกม Garry's Mod กันอย่างเช่นเคยนะครับและสำหรับตัวละครในวันนี้นะครับเอ๊ะอะไรครับนี่เดี๋ยวนะฮะเอ๊ะนี่มันมีเหมือนแมลงวันนะเหมือนมีแมลงวันบินอยู่ทั่วไปหมดนะครับแล้วก็เอ๊ะตรงนี้มีก้อนอะไรดำๆนะ <laughs> มีก้อนอะไรดำๆนะฮะแล้วเหมือนจะมีหูด้วยเอ๊ะหัวคุ้นๆนะฮะเดี๋ยวเราขอไปดูกันหน่อยนะครับเอาละครับอะไรกันครับนี่โอ้โหนะแมลงวันบินวนเดี๋ยวนะหาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอเฮ้ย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 อะไรครับพี่เฮ้ย หัวเหมือนจะเป็นแมวนะเหมือนจะเป็นแมวการ์ตูนแคทหรือเปล่านะครับและทำไมตัวอ้วนๆแบบนั้นนะแล้วมีแมลงวันบินตอมเหมือนจะมีอะไรเหม็นหึ่งอยู่ตามตัวแบบนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะขอดูใบหน้าหน่อยนะครับเฮ้ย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 โอ้โห อะไรครับพี่ การ์ตูนแคทเรา นะฮะ อยู่ดีๆกลายเป็นอะไรครับไปโดนตัวไหนมานะทำไมกลายเป็นอ้วนผึ่งแล้วมีแมลงวันบินตอมแบบนี้นะครับโอ้โหหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะมาแล้วนะครับโอ้โหนะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาลองรีวิวนะครับการ์ตูนแคทเวอร์ชั่น อ้วนแบบนี้กันดีกว่านะครับแม่นะฮะเอ้าปกติเนี่ยการ์ตูนแคทเรานะครับหน้าตาดั้งเดิม original เขาเลยนะเดี๋ยวพี่สบอยขอเปิดนิดหนึ่งนะฮะหน้าตาดั้งเดิม original เขาต้องเป็นแบบนี้ นะครับ นะมันต้องแบบ ตัวสูงๆแล้วก็หุ่นเพรียวนะฮะแม่ดูมีความเป็นผู้เป็นคนหน่อยแล้วก็เวอร์ชันที่2ที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยนะฮะการ์ตูนแคทหน้าตาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มจะแบบว่าแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังหุ่นยังเพรียวอยู่นะฮะแต่สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นี่มันยังไงครับเอ๊ะมันมายังไงครับโอ้โหนี่ฮะการ์ตูนแคทเวอร์ชัน fatty นะฮะเวอร์ชันอ้วนนะครับโอ้โหนะเดี๋ยวดูเลือดเขาหน่อยนะครับโอ้ยเดี๋ยวนะฮะ เลือด 25,000 HP นะครับโอ้เปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันแรกสุดเนี่ย 5,000 เท่านั้นเองนะฮะส่วนเวอร์ชันที่อัพเข้ามาก็เป็น 8,000 นะครับโอ้แล้วอยู่ดีครับเลือดเด้งกลายไปเป็น 25,000 HP กันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองปล่อยให้เขาสู้กันดูหน่อยนะครับว่าเขาจะสู้กันหรือเปล่านะครับไป เอาแล้วเอ้ยอะไรเบ่งกล้าม นั่นนะ มีการมาเบ่งกล้ามโชว์นะฮะ ยังไงครับนี่ นะอ๋อแล้วก็เขาไม่สู้กันนะเพราะว่ายังถือว่าเป็นเผ่าการ์ตูนแคทเหมือนกันอยู่เอาละถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่สบอยนะครับลองเข้าไปจำลองนะการเป็นการ์ตูนแคทเวอร์ชันอ้วนแบบนี้กันหน่อยนะครับ โอ้โหดูท่าเดินดูท่าเดินเขาโอ้มีการเซไปเซมานะฮะโอ้โหเหมือนคนอ้วนที่เมาเหล้านะครับโอ้ยังไงครับนี่เดี๋ยวลองคลิกซ้ายดูหน่อยฮะคลิกซ้าย โอ้โห ต่อยเอ้ยเฮ้ย โอ้ยหมัดเดียว หมัดเดียวการ์ตูนแคทเวอร์ชั่น2ล่วงเลยนะฮะ หมัดเดียวแบบนี้นะฮะคลิกขวาเป็นยังไง เอ้ยอะไรเนี่ยเป็นการเหมือนใช้พุงกระแทกหรือเปล่า นะฮะดูกันให้หน่อย โอ้นี่ฮะแล้วกด R ได้ไหม กด R ไม่มีอะไรกด Ctrl ก็ไม่มีอะไรนะครับ1 2 3 4ไม่มีอะไรกระโดดได้โอ้โหสภาพขนาดนี้ยังกระโดดได้โอ้เดี๋ยวนะกดวิ่งจะเป็นแบบนี้ วิ่งจะเดินท่าแบบนี้ถ้าเราเดินจะเป็นแบบนี้ พุงจะนำแต่ถ้าวิ่งเนี่ยน่าจะนำหน่อยนะไหนลองตบเพื่อนหน่อยดิโอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเข้าไปตะปบเลย นะเข้าไปตะปบทีเดียวแบบนี้นะฮะ หายเลยนะครับ โอ้โหเอาแล้วนะครับสงสัย damage จะไม่ธรรมดานะฮะ อ่ะนะครับเดี๋ยวขอดูแอนิเมชันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เห็นแอนิเมชันอะไรที่แอบซ่อนอยู่ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับรายละเอียดแอนิเมชันเขามีค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างท่าแรกเป็นท่าอะไรนะท่าแรกจะเป็นท่าพุงกระเด้งนะฮะเดี๋ยวดูกันทีปุ๊บพุงกระเด้งแบบนี้นะฮะท่าที่2คืออันนี้ครับลงไปตะปบนะฮะลงไปทำท่า squat นะฮะแล้วตะปบด้วย นะฮะโอ้ยนี่ลงไปเบ่งกล้ามก็มีนะฮะโอ้โหมีหลายแบบเฮ้ยอะไรครับนี่ ปามีดเหรอ นะเหมือนเขาจะบอกว่าเป็นการปามีดนะฮะ โอ้ยแล้วเห็นอ้วนๆอย่างนี้ ปีนได้นะฮะโอ้โหมีปีนขึ้นปีนลงได้ <laughs> นี่นะโอ้ท่าแกเยอะจริงๆนะแอนิเมชันแกเหลือร้ายจริงๆนะฮะเอาละฮะ เดี๋ยวเราลองส่งตัวละครเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันมาลองวัดกับการ์ตูนแคทดูหน่อยเมื่อกี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่าการ์ตูนแคทเนี่ยโดนกันไปคนละที2ทีก็ตายแล้วนะครับโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวส่งพี่คอสตูมแมนมาดูหน่อยครับว่าเขาจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะฮะอ้าวพี่คอสตูมแมนครับนี่ครับมีการ์ตูนแคทเขาไปทำอะไรมาไม่รู้นะครับมาดูหน่อยนะครับ โอ้ยนี่พี่คอสตูมแมนมาแล้วนะครับเฮ้ยอะไรกันเนี่ยการ์ตูนแคทนายทำไมกลายร่างเป็นแบบนี้ได้ล่ะเพื่อนเอาแล้วนะฮะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับว่าการ์ตูนแคทเนี่ยจะตอบพี่คอสตูมแมนว่ายังไงนะครับอ่ะไปเลย ไปแล้ว ตบเข้าไปนี่ครับตะปบทีเดียวคอสตูมแมนหายเลยโอ้ยแล้วกินเลือดคอสตูมแมนเพิ่มเข้าไปอีก นะฮะ โอ้ยังไงครับนี่สู้ไปสู้มากินเลือดเพิ่มได้อีกนะครับ โอ้เอาแล้วครับตัวต่อไปเอาใครดีนะเดี๋ยวลองส่งเพื่อนรักไปคนหนึ่งนะเผื่อจะจำกันได้ เอาครับกระต่ายกระโดดหนีเลยนะครับบอกว่าเหม็นไม่ไหวแต่เข้าไปตบทีสองทีแล้วโดน hook uppercut เข้าไป นี่ฮะ โอ้แต่ถ้าเป็น hook uppercut นี่เลือดจะไม่เพิ่มนะฮะเพราะว่า เขาไม่ได้กิน นะครับอ้าวมอสแมนมาดูหน่อยมอสแมนครับเป็นไงบ้างครับมอสแมน เอาละครับบินไปบินมาเข้าด้านหลังแบบนี้โดนฮุกขวาเข้าไปอีกคนเช่นกัน นี่ครับแล้วเบ่งกล้ามโชว์คนดูด้วย นะฮะเอาแล้วการ์ตูนแคท fatty เรานะฮะอ่ะส่วนที่เหลือใครดีอีกคนนึงอากอดออฟรถคิวหน่อยนะฮะคนที่รักสงบเฮ้ยเหมือนจะ warp มา เฮ้ยมันจะมีการ warp มาได้ นะเอาแล้วทำอะไรครับโอ้โหเล็งอยู่นานนะครับเปิดโอกาสให้รถคิวสู้แต่ไม่สู้นะฮะ แกเลยทำการตะปบรถคิวกลับเข้าศาลาไปเลยนะฮะ เอาละฮะถ้าให้ไซเรนเฮดมาสู้หน่อยเนี่ยไซเรนเฮดจะไหวหรือเปล่านะครับมาหน่อยครับ เอาครับยังไงครับเห็นกันไหม มาแล้ว มาแล้ว เอาครับ การ์ตูนแคท fatty เราโดนไซเรนเฮดจัดการไปก่อนหรือเปล่า พยายามจะหาจังหวะช่วงชิงกันอยู่นะฮะ ไซเรนเฮดว่าไง นะยังอยู่ด้านใต้อยู่ ต้องขยับไซเรนเฮดหน่อยมั้ง นี่ฮะขยับการ์ตูนแคทเลยดีกว่า มาแล้ว ตบโอ้โหตบขาไปทีโอ้โหเลือดหายเป็นเข่ง เอาแล้วพยายามจะเข้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ครับ โอ้โห แหมต้องให้ไซเรนเฮดของเรานะฮะ มาปราบนะฮะ <laughs> เฮ้นะการ์ตูนแคท fatty เราถึงกับโดนเลยนะฮะ ไหนขออีกทีซิเมื่อกี้การ์ตูนแคท fatty เราไปพลาดตรงไหนนะไปพลาดโดนได้ไงปกติดูแล้วน่าจะเก่งกว่าเขานะ ตรงโดนเขาเลือดเท่าไหร่เนี่ย นะไซเรนเฮดเลือดเท่าไหร่ อ้าวมองไม่เห็น ไม่เป็นไร โดดมาครับโอ้โหเจอควันเข้าไป พยายามจะทำไง ช้าไปหน่อยครับใส่การ์ตูนแคท fatty เราเอาไงต่อยไปรอบนี้ แล้วโดนไซเรนเฮดไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้โห นี่นะฮะ ต้องให้ บุคคล อันโด่งดังแห่งเผ่าเทเวอร์เนี่ยมาจัดการ นะครับไม่งั้นดูแล้วเนี่ยเผ่าเทเวอร์น่าจะเอาไม่อยู่กันสักคนนะฮะ หุ่นแบบนี้นะฮะหุ่นดำๆตัวใหญ่ๆนะลองเจอกับฟันนี่เฟียเฟส4หน่อยนะครับโอ้โหไม่ได้เล่นนานเลยนะครับไป เทพเจ้าแววเรามาแล้วเทพเจ้าแวว เอาครับเทพเจ้าแววโอ้เจ้าเทพเจ้าแววจัดการครับโอ้โห นี่นะฮะ เอาละครับหุ่นแบบนี้นะครับมีอีกคนหนึ่งที่เขาอยากจะท้าเหมือนกันนะฮะนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะนั่นก็คือพี่เดอะฮักนั่นเองนี่ครับนี่นักกล้ามที่แท้จริงเขาต้องแบบนี้หุ่นต้อง firm นะโอ้ เรียบร้อยครับพี่เดอะฮักบอกนะฮะเกะกะนะครับนี่ครับนักกล้ามที่แท้จริงหุ่นเขาต้อง firm แบบนี้นะฮะไม่ใช่ย้วยๆแบบเมื่อกี้นะครับโอ้โห เอาละครับนี่นะครับโอ้โหนะเจ้าการ์ตูนแคท fatty เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครนะที่มีความเกรียนนะมีความกวนนะฮะในเวลาเดียวกันนะครับแม่ damage ก็ไม่ธรรมดานะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าตายง่ายไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะครับและก็แน่นอนนะครับตัวละครที่ถูกรีวิวในวันนี้นะครับจะต้องมาทำตามธรรมเนียมช่องพี่สมบอยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองไล่กันทีละคนเลยดีกว่าอ่ะนะครับลองไปเจอกับคนนี้บ้างนะฮะคนที่หายไปนานนะครับแล้วน้องๆก็ถามหานะครับนั่นก็คือคุณลุงโลโต้นั่นเอง มาแล้วนะครับคุณลุงโลโต้บอกอะไรเหม็นหึงแถวนี้คุณลุงจะจัดการส่งขยะไปบำบัดที่ศูนย์บำบัดขยะนะครับไปแล้วนะครับแม่นะรีบย่องเข้าสภาเลยนะครับคุณลุงครับคุณลุงจะรีบไปไหนครับลุง อ๋อตบมือรีบมาหาประชาชนก่อนนะฮะ อ้าวนะครับผ่านจากคุณลุงไปแล้วนะครับลองเจอกับคนนี้บ้างนะฮะคนที่ใส่ชุดคล้ายๆคุณลุงนะครับแต่ว่าโหดกว่านะครับมาแล้วนะครับ โอ้โหไม่ทันได้ดูเลยนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ชายหัวกลับเรานะครับส่งการ์ตูนแคท fatty เรากลับบ้านอย่างเร็วเลยโอ้ย โอ้แล้วพี่สมบอยก็โดนด้วยเหมือนกันนะครับอะไรกันครับที่ เอาละครับพวกคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะโหดไปอาจจะเกเรเกินไปนะครับสำหรับการ์ตูนแคท fatty ของเรานะครับถ้างั้นเนี่ยต้องส่งพี่เคเรามาหน่อยนะครับไปครับ scp 682 มาแล้ว งับทีเดียวหายเหมือนกันครับโอ้โห ไหวไหมครับนี่การ์ตูนแคท fatty ของเรานะฮะอ่ะส่งไปลุมหน่อยนะฮะส่งไปลุมหน่อยเผื่อเอ้ย ถ้าได้ลุมนี่ก็มีจังหวะเหมือนกันนะครับ โอ้พี่เคแล้วก็แย่เหมือนกันนะครับไหนอีกทีหนึ่ง สัก3คนเนี่ย นะโอ้โดนไป2ยังไง โดนอยู่ดีนะครับโอ้โหนะเรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยอยู่ที่จังหวะล้วนๆนะฮะ อ่ะนะครับก่อนจะไปเจอกับท่านเทพอาเลสนะครับแถมให้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะจากแก๊งสตอมปิ้งไคจูนะครับโอ้โหยังไม่ได้ลองเอามาเล่นเลยนะครับ ลองเอาใครก่อนดีนะเอาง่ายๆหน่อยนะเจ็ตจากัวนะครับไป นะครับโอ้เลือด 200,000เดี๋ยวนะ เจ็ตจากัวครับ เล่นตบทีเดียวการ์ตูนแคท fatty เราไม่ได้เกิดเลยนะครับอีกทีนึง นะครับบ่าแล้วนะครับวิ่งต่อแนวต่อแนวมาแล้วนะครับหมุนตัวด้วยนะครับเจ็ตจากัวเรา และทำการสับหัวเข้าไปครับ โอ้โห นะฮะ แม่เรียกได้ว่า การ์ตูนแคท fatty เราเหมือนจะมาดีนะแรกๆนะแต่ไปมาเนี่ยโดนพวกรุ่นใหญ่ใน Garry's Mod นะฮะตบเกี้ยงซะไม่เหลือความเท่เลยนะครับ อ่ะนะครับดูแล้วนะครับสงสัยวันนี้เนี่ยการ์ตูนแคท fatty เรา <laughs> ควรจะต้องรีบกลับบ้านด่วนแล้วนะครับเพราะว่าสู้กับใครก็แพ้ซะเยอะเลยนะครับอ่ะนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเรียกท่านเทพมาส่งการ์ตูนแคท fatty เรานะครับกลับสวรรค์ดังเดิมของเขาดีกว่านะครับ นี่นะครับกินฟาสต์ฟู้ดเยอะเกินไปหน่อยนะครับทำให้ร่างกายกลายเป็นแบบนี้ครับอ่ะ ตัวเดียวอาจจะไม่พอนะครับ นะส่งมาเยอะๆหน่อยนะครับโอ้ยท่านเทพครับโอ้โห เหวี่ยงมาไม่ดูเลยครับผมกำลังเดินอยู่ด้วยนะครับ เอาละครับไปอีกครับ กองทัพการ์ตูนแคท fatty เราโอ้โหท่านเทพเราดิ นะโดนอีกแล้วนะครับ สงสัยต้องไปไกลๆหน่อยครับท่านเทพแกเล่นเหวี่ยงมาซะแม่นเหลือเกินนะครับ เอาครับว่าไงครับท่านเทพ เทพเหวี่ยงมาแล้วนะครับโอ้โหท่านเทพบอกว่า ไม่ต้องถึงกับขั้นจับฉีกนะครับการ์ตูนแคทพวกนี้ก็สามารถตายได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่ครับไปครับไปช่วยกันหน่อยครับไปเร็วนะฮะ warp ไปเลยนะครับแหมตัวนี้มาเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหแล้วท่านเทพก็เหวี่ยงอุกกาบาตมา ทำให้ร่วงกันเป็นแถบเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับน้องๆครับโอ้ก็เรียกได้ว่าจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวนะครับเจ้าตัวละคร Cartoon Cat Fatty นะฮะหรือว่า Cartoon Cat เวอร์ชั่นอ้วนพุ้ยแบบนี้นะครับโอ้โหนะก็เรียกได้ว่านะครับเป็นตัวละครที่มีความเกรียนมีความตลกนะฮะแหมนะดูแล้วก็ มีแอนิเมชันที่หลากหลายด้วยนะครับแหมถึงแม้ว่าจะโดนฆ่าเยอะไปหน่อยเฮ้ยแต่เหมือนว่ามันกินแล้วตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับนี่นะโอ้โหเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่งจะรู้นะฮะแล้วเลือดก็เด้งด้วยนะฮะ นี่นะก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่มีความแสบสันกันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับคลิปรีวิวตัวละครแบบนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่สมบอยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ